ครับทุกคนวันนี้คุณก็อยู่กับผม ToiHai วันนี้เราอยู่ในคอนเทนต์ที่เรียกว่า เราเล่นช้ากว่าคนอื่น สิบ วันเราจะตามทันไหม จุดประสงค์ของการทำคอนเทนต์นี้คือผมเล่นช้ากว่าคนอื่น สิบ วันจริงๆ ผมได้รับข่าวช้าเรื่องของเซิร์ฟไต้หวัน ผมก็เลยคิดว่าเออ เอาวะ ช้า สิบ วันก็เอา ผมจะลองเอาประสบการณ์การเล่นในเซิร์ฟญี่ปุ่น หนึ่ง ปีของผมเนี่ย มาเล่นในเซิร์ฟไต้หวันว่ามันจะเป็นยังไง มันจะตามทันเขาไหมไอเทมจะเป็นยังไง เดินเกมเป็นยังไง เดิน quest เป็นยังไง มีเทคนิคอะไรบ้าง วันนี้มัดรวมเลย เท่าที่ผมรู้ปะ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยครับ เริ่มมาที่วันแรกเนี่ย ในวันแรกเนี่ย ผมวางแผนไว้ว่าผมจะจะเดิน quest ยาวๆเลยในช่วงนี้ เพราะว่าในช่วงนี้เราทำอะไรมากไม่ได้ เกมเริ่มสอนระบบอะไรต่างๆ เป็นพื้นฐานของเรา ในช่วงนี้มันคือช่วงที่ พูดตรงๆเลยว่าคุณทำไอเทมอะไรไม่ได้หรอกการเปลี่ยนถ่ายไอเทมในช่วงนี้มันสูง จริงๆ ถ้าใครมาลองเล่นวันแรกใช่ไหม ให้คุณเดิน quest ทุก quest เลยนะ คุณไม่จำเป็นจะต้องเดิน quest หลัก quest เดียวหรอก เพราะว่า ในท้ายที่สุดแล้วคุณจะต้องมาเก็บทุก quest อยู่ดี เพราะมันจะไปติด level cap สักประมาณ หกสิบเจ็ด อ่ะ คุณจะติด level cap ถ้าคุณไม่หาทำ quest รองทั้งหมด อันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวผม ผมก็เลยคิดว่าบอกเรื่องนี้ไว้ก่อนละกันว่าถ้าหากคุณไม่ทำ quest รอง คุณจะต้องมาเก็บทีหลังอีกลำบากกว่าเดิม เผลอๆอาจจะเบื่อ ให้คุณค่อยๆเล่น เดิน quest หลัก quest รอง quest หลัก quest รองทำ เรียกว่าทำ achievement ต่างๆใน map หาของเอ่ย ทำการเก็บพืชผักผลไม้เอ่ย ล่ามอนเอ่ย อย่างเงี้ย ทำไปเลยครับ จะได้ไม่ต้องลำบาก เพราะว่าในการเล่นรอบเนี้ยผมมาในรูปแบบของสาย chill นะ สาย hardcore นี่คือเขาก็คงจะรีบไปไวๆแหละ แต่ผมคิดว่าเล่นสาย chill ดีกว่าเกมนี้คุณควรจะดื่มด่ำกับบรรยากาศมันให้มาก เพราะว่าเกมนี้มันมีดีทางด้านเรื่องของเสียงเพลง มีเสียงเพลง มีมอนใน map มี boss fight ที่เรารู้สึกภาคภูมิใจเวลาที่ว่าเราสู้กับเขาอะเสียงเพลงมันบิ้วนะ ผมบอกเลยว่าเสียงเพลงการตีบอสในเกมเนี้ยมันบิ้วมาก บิ้วทำให้คุณแบบ อืม อยากตีบอสจังเลยอะ จริง ผมถึงได้ชอบเกมนี้ตรงนี้ พอคุณเดิน quest ในเรื่องไปเรื่อยๆ คุณจะพบปัญหาว่า mana คุณไม่พอในการเดิน quest ต่างๆ ในการตีมอนทำ quest mana คุณจะลดไวมาก ผมเลยจะบอกวิธีแก้ไขปัญหาในด้านของการใช้ mana ของคุณ ในเกมนี้มันจะมีเพชรในตมอยู่ ก็คือตัวของน้องระดับ R ที่เป็นภูตตัวพวกนี้เนี่ยแหละ มันจะมีไอตัวที่มันเป็นลูกตาเนี่ยที่มันโชว์อยู่ใน map ไอที่มันโชว์อยู่ในตัวละครผมเนี่ยมีลูกตากับอีกตัวหนึ่งผมเรียกว่าต้นกล้าแล้วกัน ในส่วนตัวภูตน้องสองตัวเนี่ย ความสามารถของมันคือ มันจะใช้ skill ทำการเด้ง mana ให้คุณ ทำให้คุณมี mana ในการวน skill ใช้ในช่วงแรก ได้แบบสบายๆเลย ผมบอกเลยว่าไอ้สองตัวเนี่ยคือตัวที่คุณควรทำไว้นะ มันเป็นแค่ระดับ R เองเสียทรัพยากรไม่เยอะใช้นิดเดียว เชื่อผมทำไว้ชีวิตคุณจะดี ถ้าหากคุณไม่ได้มีภูตที่มันเก่งๆคุณใช้ไปก่อน ผมแนะนำ และต่อมาผมก็ทำการเรียกว่าเปลี่ยนคลาสได้ ผมในฐานะที่เล่นสายโจรแล้วรู้ว่ามันควรจะเป็นยังไง ผมจะเลือกเป็นชิโนบิมาก่อน อันดับแรกก็คือนินจาเนี่ยแหละในช่วงต้นเนี่ยเราอยากที่จะไป quest ไวๆใช่ไหม มันจะมีลงด่านลงอีเวนต์ ลงแบบเนื้อเรื่องอย่างเงี้ยมอนมันเยอะ ผมจึงเลือกอาชีพที่ทำการตีหมู่ได้ก่อนเป็นอันดับแรก ไม่ว่าจะอาชีพไหนคุณเลือกตีหมู่มาก่อน คุณได้ใช้แน่นอน พวกตีเดี่ยวเนี่ยคุณเอาไว้เล่นทีหลัง ค่อยไปปรับเปลี่ยนทีหลังถ้าหากคุณเรียกว่าเดินเนื้อเรื่องจนจบแล้ว ในส่วนนี้ก็เรื่องของ skill ก็คุณก็อัพไปเลย อัพไปเลยเพราะยังไงท้ายที่สุดคุณต้องอัพหมดทุกอันอยู่ดี ออกมาในระบบที่ขาดไม่ได้เลย ถ้าหากคุณเปิดระบบบ้านของคุณเองให้คุณรีบเข้ามาในบ้านเพื่อสร้างเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ในส่วนนี้คือส่วนที่จะทำให้ status ตัวละครของคุณเก่งและแตกต่างจากคนอื่น เพราะในส่วนอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์พวกนี้มีค่า status นะคุณ ถ้าหากคุณอัพสูง อัพขั้นสูงไปเรื่อยๆ status ก็จะเพิ่มขึ้น บางอันบวกพลังโจมตี สิบสอง บวกเกราะ บวกหลบหลีก บวก critical อะไรแบบเนี้ย จำเป็น ยังไม่รวมกับไอ้เนี่ย ป้ายบอร์ดกระดานกับ เรียกว่ากับตู้ ไม่ใช่ตู้ดิ เตาอบทำอาหาร ไอ้สองตัวนี้เนี่ย คือหนึ่งในทรัพยากรหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ที่ค่อนข้างดี ผมบอกเลยว่ามันเอาไว้ให้คุณหาทรัพยากรมาตีบอส หรือว่าหาของมาลงดันได้ คุณเห็นปะเนี่ย อย่างที่ผมบอกเลยเนี่ย มันจะมีตัวค่า status เนี่ย เนี่ย ผมก็คลิกโชว์ไว้เลย ค่า status พวกเนี้ยคุณสามารถอัปเกรดได้เรื่อยๆ เพิ่มขึ้นทีละนิด ในส่วนของบอร์ดเนี่ยก็จำเป็นต้องอัพ ยิ่งอัพก็จะยิ่งหาของได้ดีขึ้น ตัวของเตาอบก็ต้องอัพ เพราะว่าหลังๆเนี่ยมันจะมีเรียกว่าอาหารเอาไว้ตีบอสแรง อย่างเงี้ยรีบอัพไปเลยค่อยๆทำ พอได้ปุ๊บให้รีบเข้ามา พออัปเกรดเต็มปุ๊บให้คุณเข้าเกมมาอัพต่อ ทำอย่างนี้วนซ้ำ คือตัวอย่างของกระดานบอร์ดในบ้านคุณ ถ้าคุณอัพสูงๆ คุณก็สามารถหาทรัพยากรหรือกุญแจได้ดีมากยิ่งขึ้น อันนี้ควรอัพ อัพเลย แล้วก็ในตอนนี้ผมอยากลองเช็ค <laughs> อันดับเล่นๆของผมดู อันดับผมก็อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ ค่าพลังอยู่ เจ็ดพันหกร้อย อันนี้คือค่าพลังของในสายของผมนะ ไม่ได้รวมกับสายอื่น ก็อยู่ประมาณนี้ แล้วก็ต่อมาผมก็เรียกว่าเนี่ยพะวง พอติพออัปเกรดเสร็จปุ๊บผมก็พะวงกลับบ้านไปอัปเกรดต่อ เพื่อที่จะใช้ช่วงเวลาให้มันมีประโยชน์มากที่สุด เพื่อพัฒนาตัวละครของเราไปทีละนิด เรื่องนี้ผมมีประสบการณ์จากญี่ปุ่น เพราะว่าผมไม่ได้อัพเลยจากญี่ปุ่นอ่ะ ผมไม่ได้อัพอย่างนี้เลย ผมก็เลยต้องมานั่งอัพเนี่ยเสียเวลามาก เพราะอันนี้มันใช้ระยะเวลาค่อนข้างเยอะ เป็นระยะเวลาที่ตายตัวว่าอัพเสร็จตอนไหนบ้าง ในช่วงเลเวลสี่สิบเนี่ยบอสเริ่มจะสู้เรากลับแล้วบอสไม่ได้ให้เรายำอยู่ฝ่ายเดียวแล้วบอสเริ่มมีการเรียกว่าตอบโต้แบบรุนแรงร้ายแรงเนี่ยคุณดูดิเลือดผมไหลเป็นน้ำเลยเนี่ย ถ้าหากเราไม่ได้มีพูดหรือว่าผู้ช่วยของเราที่เก่งมากพอ เราก็จะเรียกว่าเล่นผ่านค่อนข้างลำบาก คุณจะต้องใช้ step ในการหลบบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้เกินความพยายามนะมันไม่ได้ยากขนาดนั้น คุณก็สามารถผ่านได้ง่ายๆเพียงแค่คุณหลบ skill มันหน่อยนิดนึงเวลาเจอบอสใหญ่ก็ให้ความรู้สึกของคุณเหมือนสู้กับ boss fight จริงๆอ่ะซึ่งผมมองว่าเกมนี้ทำมาได้ดีนะบอสบางตัวเพลงประกอบหรือเพลงเปิดตัวบอสอย่างเงี้ยอลังการทำให้แบบโอ้โหกำลังใจมาตีบอสแบบพอฆ่าบอสได้คุณภูมิใจต่ออีกเพลงมันบิ้ว จริงเกมนี้จุดขายอยู่เพลง แล้วก็ดีไซน์มอน แล้วก็อาชีพคลาสพวกเนี้ย โอ้ย ค่อยๆเสพบรรยากาศไปเรื่อยๆต่อมา ในช่วงของการเล่นของผมเนี่ยในช่วงเนี้ยมันก็จะมีอีเวนต์โปโปไลออนใช่ไหมไออีเวนต์เนี่ยทุกคนควรลงไว้นะในช่วงต้นๆอ่ะมันจะได้ชุดแฟชั่น มีเอาไว้แลกของต่างๆโดยใช้เหรียญของ ที่เราล่าโปโปไลออนในพวกนี้มันเป็นอีเวนต์มาชักประมาณช่วงเที่ยงๆแหละอีเวนต์นี้ก็ถ้าใครว่างก็เก็บไว้หน่อยก็ได้ช่วงต้นเก็บไว้หน่อยหลังๆก็ไม่ต้องเก็บหรอก หลังๆเราก็ลงได้ลงได้ของหมดแล้วอะผมว่าก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ในช่วงนี้ก็พยายามเก็บสรรปันส่วนเก็บเล็กผสมน้อยค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บ สายชิลก็ค่อยๆเก็บไม่ต้องรีบช่วงนี้ผมก็แวะไปลงดันประจำวัน เพราะมันมีโควต้าฟรีสองวันไงให้คุณใช้สิทธิ์นี้ทุกครั้งทุกวันด้วยนะสำหรับสายชิลสาย hardcore สิ่งนี้จำเป็นลงไว้ เพราะว่าดันพวกนี้มันได้ทรัพยากรต่างๆแม้กระทั่งเงิน up skill ของ item พวกนี้มีผลเยอะ item ผู้ช่วยก็มาจากดันเหมือนกันนะ ให้คุณลงไว้เยอะๆเลย มาก็จะเข้าสู่โค้งสุดท้ายของวันในช่วงนี้ผมว่าผมน่าจะพักผ่อนแล้วผมขอซื้อใบ quest กระดานเนี่ย มารับ quest และหลังจากนั้นผมน่าจะปล่อย เอ เอฟ เค ยันเช้า map ที่ผมจะเลือกอะ่ะ วันนี้ผมไม่ได้คิดมากเรื่อง map ที่ผมจะเลือกนะเพราะเลเวลไม่ได้สูงขนาดนั้นผมก็เลยเลือก map ที่เรียกว่าผมน่าจะได้ item ที่ขั้นสูงขั้นม่วงเลยของ quest board แต่ละ map เนี่ยมันมีโอกาสได้การ์ดบอสของ map นั้นด้วยพวกคุณควรที่จะซื้อมาลงด้วยนะครับมาเข้าสู่ช่วงวันที่สองเนี่ยในวันที่สองเนี่ยผมพูดเลยว่าผมได้ตัวสมาชิกใหม่ผู้ช่วยใหม่ได้จาก การ์ดแพ็คฟรีแล้วกันอ่ะ ผมได้เป็นน้องยาฆ่าหญ้าน้องเรียกว่าน้องเพย์ไรเดอร์ตัวนี้มีความสามารถในการทำ damage และ heal ไปในตัวนี่คือหนึ่งในตัวที่ผมจะปั้นให้สุดเพื่อที่จะผ่าน เนื้อเรื่องง่ายๆในช่วงแรกครับ ผมที่ผมเลือกน้องเพราะว่าทีมผมเนี่ยขาดตัว heal ค่อนข้างเยอะซึ่งน้องเนี่ยเป็นตัวที่ heal แถมทำ damage ได้ด้วยอ่ะผมจึงมองว่าน้องมีประโยชน์ในหลายด้านหลังจากที่ผมได้น้องมาเนี่ย ในการลงดันเนี่ยเห็นป่ะหรือว่าลงเนื้อเรื่องเนี่ย เลือดผมไม่ค่อยเสียนะเพราะมันมีการ heal จากน้องขึ้นมาด้วยอ่ะ หลังจากนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะคุณผู้ชม ผมก็ทำการเก็บเลเวล ฟาร์ม ลง quest ทำ quest quest หลัก ไปเรื่อยๆ จนเลเวล หกสิบสอง เนี่ย ก็จะเริ่มเข้าสู่ใน phase เรียกว่า พูดยังไงดี phase ท้ายตอนต้นละกัน ก็คือในซากวิหารตัวนี้ ในส่วนเนื้อเรื่องในส่วนเนี้ยบอสทุกตัวใน map เนี้ยเริ่มที่จะตีเข้ายากหนังเริ่มเหนียว เริ่มเคี้ยวยากแล้ว อันเนี้ยคุณอาจจะต้องเล่นมือก่อนนะ เล่นมือก่อน ในดันนี้คือคุณควรจะเล่นมือ เพราะว่ามันมันเคี้ยวยากจริงอะ damage เราแทบไม่เข้าบางทีเราต้องหลบ skill อีกอะตัวละครที่มีในตอนนี้ ยู อาร์ ของผมผมไม่ได้เปิดแพ็คเลย ผมดองตัวทองไว้ไว้หาตัว ยู อาร์ ที่เหมาะเจาะหรือว่าที่เราเล็งไว้สำหรับผม เพราะ ยู อาร์ ที่มาในตอนนี้เป็นน้องดาบใหญ่อะผมมองว่าผมไม่ได้ชอบขนาดนั้น ที่ผมเล็งไว้คือนักธนูสาวน้อยสองคน แน่นอนผมเล็งไว้แน่นอนสองตัวนั้นคือหนึ่งในตัวที่ทำให้ผมเคลียร์บอสได้ไวมาก ต่อมาแล้วก็มาเริ่มสู่บอสตัวชั้นสองเนี่ยโคตรเท่ นี่แหละผมถึงได้ชอบ ดีไซน์โคตรสวยเนี่ยมันดูเท่มันโกเลมอ่ะ หรือวัตถุโบราณอะไรสักอย่างหรือเปล่าไม่รู้แต่มันเท่มากเลย สู้ไปเรารู้สึกแบบโอ้โหมัน เพราะว่าเราดื่มด่ำกับ <laughs> ตัวละครเนี่ยมันเท่จริงบอสตัวเนี้ยผมชอบมากเลย เป็นดีไซน์ที่ดีมาก และแล้วต่อมาก็เข้าสู่บอสที่ผมชอบมากที่สุด คุณลองฟังเพลงมันดู เพลงโคตร epic อะผมบอกเลยว่าการสู้บอสตัวนี้คือหนึ่งในบอสที่ผมชอบมาก เพราะเพลงมัน epic เพลงมันทำให้ผมรู้สึกว่า เฮ้ย สู้บอสมันขึ้นเป็นสิบเท่าล้านเท่าเลยอะเพราะเพลงเลยเฉพาะอะมันบิ้วมาดี มันบิ้วเพลงมาดีถึงแม้ว่า ไอ้บอสตัวเนี้ยมันจะไม่เข้าธีมก็ตาม แต่มันบิ้วมาดีมาก บิ้วเพลงที่แบบ อืม ห้าม ถึงมันจะมีชุบให้ผมใช้ก็ตาม ผมต้องห้ามใช้ชุบ จริง มันทำให้ความรู้สึกร่วมเราค่อนข้างดีมากเลยนะสำหรับการดีไซน์เพลงที่ออกมาเข้ากับบอสอะแต่แต่ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะว่าทำไมบอสมันจะต้องเป็นยมทูต ผมกลับมองว่าเป็นไอตัวชั้นสองอะมันยังดูเท่กว่านะ แต่เป็นยมทูตผม ในเรื่องของบอสส่วนนี้ผมผมไม่ให้ผ่านแล้วกัน ก็การตีบอสส่วนนี้คุณจะต้องเริ่มใช้เทคนิค skill ที่คุณเรียนรู้มาจากคลาสคุณอะลองใช้ดู ได้ใช้แน่นอนอย่างของผมเนี่ยเป็นชิโนบิใช่ไหมเวลา dash เนี่ยมันจะทำการหลบ skill ได้หนึ่งครั้งอะเวลาบอสไล่ skill ใส่ผมผมก็กด dash หนึ่งครั้ง อันนี้คือ trick ของสายชิโนบิเลยถ้าใครเล่นก็ไม่ต้องหนีครับ กด dash หรือไม่ก็กดคาถาขอนไม้นำทางของเรา ใช้ได้เลยหลบ skill ได้ ใช้ในการตีบอสได้ เพราะช่วงหลังๆเนี่ย เวลาคุณตีบอสเนี่ย คุณต้องกดหลบ skill เขาให้ทันนะ ไม่งั้นคุณอาจจะเลือดหายไหลเป็นสายน้ำได้เลย เอาจริงๆนะกับบอสตัวเนี้ย ผมตีจบในราวๆเรียกว่าห้านาทีเลย ห้านาทีก็เป็นได้เนี่ย ค่อนข้างที่จะนาน แต่ก็ทำให้เราแบบเพลิดเพลินกับมันนะ เพราะเราค่อนข้างสนุกอะ่ะ เพราะว่าเสียงที่มันบิ้วมาให้เราจะต้องตีบอสเนี่ยค่อนข้างดี ในเรื่องตอนนี้ก็จบใน chapter ตอนต้นของเราแล้วในครึ่งแรกของเราครึ่งต้นดิไม่ใช่ครึ่งแรก จบอยู่ที่เลเวลหกสิบเจ็ดในตอนนี้ ในหลังจากนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่ในช่วงของ อี พี ที่ แปด ในส่วนของ อี พี ที่แปดเนี่ยจะเป็น อี พี ที่เรียกว่ามี debuff ทำให้ใช้ mana ลดเยอะ mana ไม่รี ถ้าหากคุณไม่ตีปกติ ในส่วน อี พี นะผมยังไปไม่ได้ เพราะเลเวลยังไม่ถึง เจ็ดสิบ มันต้องการเลเวล เจ็ดสิบ ในช่วงนี้ ถ้าใครที่ทำ quest รองมาตลอดทาง คุณไม่ติด cap เรื่องนี้แน่นอน คุณไม่ติด cap เรื่อง เจ็ดสิบ คุณสามผมที่ติด cap ก็ง่ายๆครับ ใช้เวรใช้กรรม ไม่ยอมทำ quest รอง หลังจากนี้ก็เข้าช่วงของวันที่สามวันที่สี่ ไปไล่ทำ quest รองกันเถอะ ไป เดี๋ยวพาไปดู ในช่วงนี้ผมไม่ได้มีอะไรมากนะ ขอมานั่งบ่นหน่อยละกันว่า ช่วงนี้มัน ช่วงวันสามวันสี่เนี่ยเริ่มเริ่มเป็นช่วงที่ผมค่อนข้างที่จะเบื่อ เบื่ออาจจะเป็นเพราะอาการเหนื่อยจากการที่ผมตะบี้ตะบันเล่นในวันที่หนึ่งวันที่สองมากจนเกินไป มันทำให้การเล่นในวันที่สามวันที่สี่เนี่ย ผมค่อนข้างที่จะไปหาทำอย่างอื่นก่อนค่อยมานั่งเล่น ไปเล่นเกมอื่นก่อนอย่างเงี้ย ไปไลฟ์สดกับเพื่อน เล่นเกมผีกับเพื่อน ผ่อนคลาย ไม่ใช่แบบมานั่งเก็บเวลอันเนี้ย เพราะว่ามันถ้าหากคุณเดินเครื่องแรงเต็มกำลังรีบเก็บเวลเกินไปอ่ะ ผมมองว่ามันทำให้คุณเบื่อกับเกมนี้มาก เพราะคุณต้องใช้เวลากับมันมาก ให้คุณค่อยๆเล่นดีกว่าครับ ค่อยๆเล่นในช่วงเนี้ยก็คือค่อยๆเก็บ quest ไปด้วยเล่นไปด้วย ไม่ต้องมานั่งทำ quest ย้อนหลังหรอก ค่อยๆเก็บ quest หาไกด์ว่าแบบของสมบัติอยู่ตรงไหน ในช่องผมไม่ได้ทำในส่วนของการทำไกด์อะไรอย่างนี้นะ เพราะว่ามันจะมีช่องที่เขาทำเขาทำไว้ดีมาก พูดตรงๆว่าเขาทำไว้ดีมาก ซึ่งช่องนั้นก็ให้ข้อมูลได้ครบถ้วนจริงๆ ผมก็อยากให้พวกคุณไปสนับสนุนพวกเขาไปไปดูพวกเขาได้ ช่องผมก็ไม่ได้ทำไกด์หรอก แต่ผมมาเล่าสู่กันฟังว่าเป็นยังไงสำหรับการเล่นเกม สิบ วันให้หลังหลังจากที่ผมเล่นช้ากว่าคนอื่น ว่าสายฟรีได้ไหม สายไม่มีเวลาเล่นได้ไหม เล่นได้ครับ ค่อยๆทำ เกมนี้ไม่ได้แข่งขันกับใครครับ มีแข่งขันแค่ตัวคุณเอง เพราะยังไงไอเทมเกมเนี้ย เวลาคุณจะทำอย่างเงี้ย คุณก็ต้องไปทีละ step ถ้าหาก step นี้คุณคุณตีบอสแล้วของไม่ drop คุณก็ไป step ถัดไปไม่ได้ เพราะว่าคุณไม่มี damage ตีบอสเลยผ่านบอสในช่วง อี พี สิบห้า สิบหก ไม่ได้ วันที่สี่เนี่ย ในขณะที่ผมฟาร์มอะไรต่างๆ หรือทำ quest รองต่างๆเนี่ย มันมีการอัปเดตเกิดขึ้น มันทำให้สิ่งที่ผมดองมาตลอดทาง ก็คือทองเนี่ยได้ใช้ประโยชน์สักที ในช่วงนี้ก็คือ เรียกว่ามาอัปเดตเฟอร์นิเจอร์หน่อย นู่นนี่นั่นหน่อยละกัน แต่ช่วงนี้คือผมไม่ได้รู้เลยนะว่าตัวอะไรกำลังจะเข้าตู้มา ผมไม่ได้ดูก่อนล่วงหน้า แต่พอแบบผมได้เข้าไปดูตู้นี่คือ โอเค ทองที่ดองมาได้ใช้แล้วแหละ ตัวที่เข้ามาในตู้รอบนี้คือเรียกว่าเป็นน้องธนูที่ผมเล็งไว้ ร่าง summer แล้วก็ร่างปกติ สองร่างนี้คือเก่งหมด ถ้าหากคุณเปิดได้สองตัวนี้คุณปั้นสุดเลยครับ ผ่านเนื้อเรื่องง่าย ทำให้คุณยิงบอสจบไว ผมบอกเลยหลังจากนี้คุณจะเห็น ผมยิงบอสแบบชิวๆอ่ะ ชิวชิวมาก ส่วนของเนี่ย พูดก็ไม่ได้ ผมไม่ได้ลงอะไรที่พูดสักเท่าไหร่ เพราะพูดมัน ตอนนี้ยังไม่ใช่ตัวที่ผมเล็งไว้แล้วกัน นี่ก็คือในช่วงจับจ่ายใช้สอยผมใช้ทองผมหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อย ทอง เพื่อทำน้องให้เลเวลเยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ เพราะหลังจากนี้ผมจะดอง พอได้เซตนี้ปุ๊บผมดองเลย ดองจนกว่าตัวที่ผมต้องการจะมา เนี่ย แล้วผมก็ดันดวงดีในการถลุงทองเนี่ย ก็คือได้ธนูสองตัว ค่อนข้างที่จะดวงดีเลยอะ่ะ โอเคเลยอะ่ะ ผมยัดแบบไม่อั้นอะ่ะ นี่คือหนึ่งในตัวที่ผมจะยัดแบบไม่อั้น เพราะความอวยด้วยของตัวเอง เพราะน้องสวยมาก อันนี้พูดตรงๆเลยแล้วกัน น้องสวยแล้วกัน เออ แล้วก็ damage แรงก็ด้วย อีกเหตุผลหนึ่ง แนะนำครับ ทำเลยครับทุกคน ดองไว้ก่อน ถ้าหากเจอทุนไม่ดีนะครับ ดองไว้ เนี่ย เดี๋ยวผมพาไป test damage ดู พวกคุณดู พวกคุณดู เนี่ยผม ผมจะไม่ค่อยตีมอนนะ ผมให้น้องๆตีมอนเลย ตีมอนเองเลยเนี่ย ตีเลยน้องๆ บอลเลเวลห้าสิบ น้องๆก็เลเวลห้าสี่ เนี่ย ห้าสี่ สี่สิบ มันก็ยังตีแรงเนี่ย อันนี้คือ <laughs> มา test ให้ดูถึงความโหดของ ของพวกน้องเลยอะ คุณดู damage เลือดที่มันไหลกันดิ ดูดิคุณเลือดไหลเป็นน้ำเลยทำเถอะ เก่ง เลือดไหลเป็นน้ำของแท้ ถ้าใครอยากเดินเนื้อเรื่องไวหรือผ่านบอสได้ก็ควรทำนะจ๊ะ เก่งมากเลย damage ก็เหลือเฟือ ดูดิ <laughs> ผมบอกเลยผมป้ายยาสุดตัวเนี้ย เพราะว่ามันใช้งานได้ดีจริงๆ สำหรับใครที่เป็นสายฟรีหรือสายที่จะต้องลงทุนกับอะไรบางอย่างที่เรียกว่าเราไม่ใช่สายเติมอะเนาะ ก็ลงทุนกับสองตัวนี้ดีสุด ในช่วงต้น ถ้าหากไม่มี Demigod ก็ลงทุนสองตัวนี้เลยครับ ลองเลย จากที่ผมได้ตัวน้องสองคนนี้มา ผมก็ทำการทำ quest ต่างๆ จนเลเวลเจ็ดสิบ ในตอนนี้ผมว่าผมน่าจะเดินเนื้อเรื่องเรื่อยๆ มันไม่ได้มีอะไรมากช่วงนี้ เดินเนื้อเรื่องเรื่อยๆ แล้วก็ผมไม่ได้ตัดในช่วงที่อยู่คุกมาด้วยอะ ช่วงอยู่คุกคือผมไม่ค่อยได้อัดอะ ช่วงนั้นไม่ค่อยได้อัดเพราะว่าเมมมันจะเต็มไง ผมขอเช็คตัวของค่าพลัง ค่าพลังผมตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน ในส่วนการ์ดเนี่ย การ์ดตรงนี้เนี่ยให้คุณใช้ไปก่อนการ์ดที่คุณมี แต่ถ้าการ์ดไหนเพิ่ม damage ก็ใส่ไปนะ การ์ดไหนเจาะเกราะคุณก็ใส่ไป การ์ดไหนลด cooldown คุณก็ใส่ไป ใช้เท่าที่มีไปก่อน ตอนนี้ผมมีการ์ดประมาณนี้ ผมเลยคิดว่าผมน่าจะใช้เซตนี้แหละ ใช้ไปก่อน เราค่อยไปหาทำตัวการ์ด ตัวอาวุธอะหลังจากที่คุณเดินในเรื่องทุกอย่างเสร็จแล้ว ไม่งั้นคุณเปลี่ยนถ่ายไอเทมตลอดนะ แล้วก็แล้วแล้วผมก็จบ chapter เก้าเป็นที่เรียบร้อย ผมข้าม chapter แปดอะ ไฟล์ผมมันหายอะผมขอโทษทุกคน ผมไม่ได้เอาตัวบรรยากาศ chapter แปดมาให้ดู แต่ chapter แปด ง่ายๆ คือเป็น chapter ที่มี debuff ทำให้คุณใช้ mana ไม่ได้ อันนี้คุณก็เรียกว่าก็พกมาดีๆแล้วกัน พกตัวเด้ง mana ให้คุณ พูดที่ตีแล้วเด้ง mana ให้คุณได้เงี้ยก็พกมา ในส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว chapter เก้าผมก็ผ่านเรียบร้อย เดี๋ยวต่อไปก็จะนำพาไปสู่ chapter สุดท้ายก็คือ อี พี ที่สิบ พูด chapter อี พี สลับกันไปเลยไม่เป็นไร แต่ขอให้เข้าใจว่ามันก็คือตอนนั่นแหละ อี พี ที่สิบ ในส่วนเนี้ยคือผมขอลองเช็คพลังดูหน่อยว่าเลเวลผมขนาดเนี้ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ พลัง สองหมื่นหกพัน มันก็ไม่ได้แย่นะ มันก็ไม่ได้แย่ ผมมองว่าถ้าหากเลเวลผมนำจริงๆอ่ะ หรือไปตันจริงๆอ่ะ ผมน่าจะอยู่ที่ค่าพลังที่ สี่หมื่น หาทำของหาอะไรผมก็หาอีก สองหมื่น กว่าๆ ก็คงอาจจะใกล้พวก top เซิร์ฟเนี่ยแหละ ก็หาของได้ ได้จากบอส ได้จากอะไรพวกนี้มันช่วยเพิ่มค่าพลังให้คุณเก่งมากยิ่งขึ้น ในช่วงนี้คือติด cap level แต่ cap level ในช่วงนี้ไม่ยากครับ มัน มันหา อี เอ็กซ์ พี ง่าย cap level ในช่วงนี้คือมัน มันเป็นช่วง มันเป็นช่วง อี พี ที่เรียกว่า แปดเก้า ใช่ไหม ถ้าคุณทำ quest มาตลอดเนี่ย คุณติด cap level ไม่เกินหนึ่งชั่วโมง มันไม่เหมือนกับไอ้ช่วงต้นๆที่ผมหายไปไอ้ช่วงสามวันสามวันสี่วันที่สามวันที่สี่เงี้ย วันที่สามวันที่สี่เนี่ยคือผมไม่ได้ทำ quest เลย มันก็เลยเราจะต้องกลับไปทำหลาย อี พี มาก ซึ่งมันนานมาก แต่ช่วงนี้ก็คือติด cap ไม่นานก็ฟาร์มเล็กผสมน้อย อันนี้ก็ ใน map นี้ผมมาฟาร์มเอาอาวุธแดงเตรียมตัวเพื่อที่จะเอามาติดตอนเลเวลแปดสิบ ฟาร์มใน map นี้ map โบสถ์เนี่ยก็คือเป็น map ของ อี พี ที่สิบ map นี้ผมฟาร์มทั้งคืนแน่นอน มาเข้าสู่ในช่วงวันที่ห้า วันที่ห้าเนี่ยผมก็เดิน quest นิดหน่อยจนเลเวลแปดสิบ ในวันนี้ผมว่าผมน่าจะเร่งเดิน quest ทุกอย่างให้หมด เพื่อที่จะเตรียมการ ทำตัวละครให้มันเก่งมากยิ่งขึ้นในวันที่หก ในวันนี้คือเดิน quest อย่างเดียวเลยครับ ผมเน้นเดิน quest แล้วก็ช่วงนี้เดิน quest ง่าย ก็มีนักธนูน้อยสองคนอะ มาแบกผมไง ถ้าผมไม่ได้นักธนูน้อยสองคนนี่คือผมไม่ผ่านง่ายขนาดนั้นหรอก มันจะเป็นภาพประมาณแบบ อี พี ที่เจ็ดป่ะ อี พี ที่เจ็ดอะ ไอ้ที่พวกเนี้ย พวกโบสถ์พวกเนี้ย ก็คงจะยากหน่อย แต่มันมีความเปลี่ยนแปลงใน อี พี นี้ก็คือมอน มอนมันเริ่มเกิดอัดหน้าแล้วเกิดเยอะมาก ในช่วงนี้คือคุณจะต้องแบบค่อยๆลากมอน ค่อยๆฟาร์ม ค่อยๆเคลียร์ทีละนิด ไม่งั้นคุณปล่อย auto คุณ คุณตายแน่นอน ผมกล้ารับประกันว่าคุณตายแน่นอน ปล่อย auto มอนมันมาเยอะเกินไป รอบนี้คือมอนมาเยอะมาก และแล้วก็มาถึงบอสที่ผม ชอบมาก คุณดูเพลงดิ ฟังเพลงดิ นี่คือหนึ่งในบอสที่เพลง epic หมู ผมบอกแล้วผมชอบมากหลังจากที่ผมเจอบอสตัวเนี้ยในช่วงในช่วงเซิร์ฟ Japan อะ บอสตัวนี้คือบอสหนึ่งตัวที่ทำให้ผมสู้แล้วผมรู้สึกว่า ผมมันกับมันมาก แต่เราอยู่กับมันไม่นานหรอก เพราะว่าบอสตัวนี้มัน มัน <laughs> มันตายไวอะ มันเจอนักธนูผมผมอะ ดู damage สิ เจอนักธนูผมยิงเข้าไปอะ damage ไหลเป็นน้ำ ตัวมันโกงอะ ทำเหอะ เนี่ยแต่แต่เกมนี้ก็ เวลาคุณเล่นอะไรพวกนี้ก็ค่อยๆแล้วกันครับคุณผู้ชม เพราะว่าเกมนี้มันคุณดูเพลงอะ เพลงประกอบโคตรมันเลยอะ ผมอวยเพลงประกอบมาสี่ห้ารอบแล้วเนี่ย มันอารมณ์ร่วมเยอะจริงๆนะ ในในเรื่องของการทำเพลงเกมนี้ทำได้ดีเลยนะ ผมผมชื่นชมเรื่องของการทำเพลงเกมนี้ การดีไซน์เป็น ตัวของเทพต่างๆ ที่เป็นบอสอะไรพวกเนี้ยทำมาได้ดีครับ โอ้แหลกเลยแหลกเลยแหลกเลยเนี่ย โอ้โห แหลกเลยแหลกเลย skill จนแหลกเลยอ่ะ เออ ในส่วนนี้ก็เรียกว่า เราก็ chill อ่ะ ตัวละครเราพื้นฐานเราเก่งอ่ะ ไม่ใช่ตัวละครหรอกผู้ช่วยพื้นฐานเราเก่งมาก เนี่ยก็มีมีโดนชุบรอบหนึ่ง ไอตัว mage นี่ก็ดีนะ ถ้าใครมีก็ถือเป็นหนึ่งตัวที่เป็น tier S ได้เลย เพราะมันสามารถชุบคุณได้ สุดท้ายก็จบกับบอสตัวนี้ ตอนนี้ก็เป็นอันจบ quest ของ อี พี ที่สิบ เรียบร้อยแล้ว ในช่วงนี้คือ ผมก็ไล่ quest ทุกอย่างให้หมด เพื่อที่จะทำตัวเองให้ว่างในการลงดัน เก็บทุกรายละเอียด เก็บทุกเม็ด ขอแวะไปเก็บ <laughs> เก็บสมบัตินิดนึง เนี่ยก็คือไล่เก็บเลย จบแล้ว เริ่มชิลแล้ว อันนี้เริ่มชิลแล้ว quest quest เสร็จคือคุณจะชิลมาก มันจะไม่ค่อยมีอะไรทำ แต่ว่ามันก็มีบ้างแหละ มันก็มีนิดนึง มีนิดนึง ถ้าหากคุณเสพในเรื่องไปเรื่อยๆ ผมมองว่าบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยมันทำดีนะ บิว การบิวอัพของเกมเนี้ยมันทำให้รู้สึกว่าแบบค่อนข้างดีเลยแหละ แต่ผมบอกเลยนะว่าหลังจากที่ผมเล่นจบ อี พี สิบ ไปได้ไม่นาน มันก็เกิดเหตุการณ์ที่สะเทือนใจผมมาก เพราะว่ารหัสนี้คือผม ผมเริ่มต้นมาได้ดีมาก เกิดเหตุการณ์ที่สะเทือนใจชาวไทยหลายๆคนที่มุดไปเล่นในเซิร์ฟไต้หวันแล้วก็โดนกันทั่วหน้า มันคือเหตุการณ์ที่เรียกว่า เหตุการณ์นี้แหละ ทุกคนที่มุดมาอย่างเงี้ยจะไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้ ผมบอกเลยมันเล่นไม่ได้จริงๆอ่ะ คือเขาแบนโหดมาก แบนโหดมาก ซึ่งเราก็ ซึ่งผมก็ยอมรับแหละ เออ ว่าเรามุดไปอ่ะเนาะ เราก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ยอมรับว่าเขาแบนโหดจริง พูดตามตรงอ่ะ มันอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าคนในเซิร์ฟเขามันมีช่วงหนึ่งเข้าเกมไม่ได้ เพราะว่าคนนอกอ่ะ มาเล่นในเซิร์ฟเขาเยอะมาก ผมจำได้ว่าเซิร์ฟแดงเลย อาจจะเป็นเหตุผลนี้ด้วยที่เขาแบน งั้นเรามาเข้าเรื่องสรุปเลยดีกว่าว่า สิบ วันเนี่ย ผมตามเขาทันจริงหรือเปล่า ผมใช้เวลาในการเดิน quest ทุกอย่างเสร็จอะอยู่ที่ ห้า วัน ห้าวัน ห้าวันนี่คือเดิน quest เสร็จ มีขี้เกียจไปวันที่สาม วันที่สี่เนี่ย เริ่มขี้เกียจ ขี้เกียจเล่น ก็จะทำให้ช้า ถ้าหากใครขยันจริงๆอ่ะ quest คุณน่าจะจบภายใน สาม วันแล้วแหละ สามสี่ วันอยู่แค่นี้ สี่ วัน ผมว่า สี่ วัน เดิน quest เสร็จทุกอย่าง อยู่ที่ สี่ วัน ก็ค่าพลังก็อยู่ที่ สี่หมื่น กว่าๆ ค่าพลังอยู่ที่ สี่หมื่น กว่าๆ และหลังจากนั้นปุ๊บ พอคุณลงทุกอย่างเสร็จ ทำ quest ทุกอย่างเสร็จ ก็จะเป็นเรื่องของการทำตัวละคร ถ้าหากคุณหาอาวุธแดงมาได้เนี่ย พลังคุณก็จะอัพกลายเป็น ห้าหมื่น ช่วง ห้าหมื่น ก็จะอัพไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ คุณหาออฟสามได้อะไรได้ก็จะอัพไปก็น่าจะอยู่ที่ ห้าหมื่น ปลายๆ ก็ยังได้เลยนะ แล้วก็พวกไอเทมต่างๆเนี่ย ไอเทมพื้นหลังอะไรพวกนี้ก็จะช่วยเพิ่มค่าพลังให้คุณได้ แต่ผมบอก บอกคุณคุณ บอกพวกคุณหลายๆคนเลยนะว่าค่าพลังเกมนี้ไม่ได้มีผลให้ตัวละครคุณเก่งนะ คือหลายเหตุการณ์ที่ผมเจอคือค่าพลังเยอะก็จริงแต่ damage ผมแรงกว่าอย่างเงี้ย มี ผมเจอบ่อย แบบบางทีผมใช้ของ ผมใช้ของขั้นม่วงแล้วกัน แต่ว่าไอ้ของขั้นขั้นเขียวของผมเนี่ยมันเป็นเป็นเป็นเขียวพื้นหลังพิเศษ ไอ้เขียวพื้นหลังพิเศษเนี่ยก็จะทำ damage ได้เยอะแล้วบวก skill ของเราได้เยอะ บางทีของที่มันขั้นสูงกว่าแต่ออฟไม่ตรงอ่ะ ผมมองว่าก็ใช้ไปก็ไม่ได้ให้ตัวละครคุณเก่งเลย สำหรับวันนี้คอนเทนต์เรียกว่า สิบ วันตามหลังทันหรือไม่ ก็น่าจะยุติเพียงเท่านี้ เพราะว่าผมเข้าเซิร์ฟไต้หวันไม่ได้ ในตอนนี้ก็คงวนกลับไปเล่นญี่ปุ่นต่อแหละ แต่เล่นญี่ปุ่นก็ ตอนนี้ก็ยังไม่ผ่านบอส บอสค่อนข้างยาก บอส อี พี หลังๆค่อนข้างยาก ผมยังไม่ผ่านเลย ก็เลยจะต้องใช้เวลาหน่อยนิดนึง สำหรับคอนเทนต์ สิบ วันให้หลัง เหมาะกับใครบ้างเกมนี้ พูดอีกทีน่าจะเหมาะ ผมมองว่าเหมาะกับทุกสายนะ สายชิลก็เล่นได้ สายไม่มีเวลาก็เล่นได้ แต่ว่าอย่างแรกคุณต้องคิดก่อนว่าคุณไม่ต้อง คุณต้องไม่แข่งกับใครก่อนอะ คุณต้องไม่แข่งกับคนอื่นก่อน คุณถึงจะเล่นเกมอย่างมีความสุข ไม่ว่าจะเกมไหนก็ตาม ถ้าหากคุณไปแข่งกับคนอื่น คุณมองว่า top serv เป็นอย่างนั้น คุณมองว่า top serv มันเป็นอย่างนี้ ผมมองเลยว่าคุณไม่มีความสุขกับเกมหรอก จริงๆ ในช่วงอยู่ญี่ปุ่นเนี่ย ผมก็บ้าแข่งกับเขานะ ผมก็จะชิงอยู่ที่ที่สี่ที่ห้าของสายคลาสนินจา หรือไม่ของสาย class rogue เนี่ย ก็สี่ห้า scout อะไรเงี้ย มันก็ พอสี่ห้าแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากขนาดนั้นอ่ะ เผลอๆผมมันทำให้ผมเบื่อเกมไว เพราะผมตะบี้ตะบันเล่นอ่ะ ผมมองว่าเล่นเท่าที่คุณมีเวลาเล่นเท่าที่คุณไหว ถ้าหาก คุณเล่นอย่างนั้นแล้วคุณมีความสุข โอเคครับ คุณไปต่อ สำหรับวันนี้ผม ToiHai ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าเป็นเกมอะไร แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายครับ